ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาใส่ร้ายด่าทอผมเดี๋ยวผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงคนที่กล่าวหาว่าผมไปอยู่เบื้องหลังตำรวจ101ด้วย เตือนเป็นครั้งสุดท้ายขอให้จบถ้าไม่ชอบกันก็ไม่ต้องเข้ามานี่เตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ ผมคนจริงใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาด่าผมได้เตือนแล้วนะครับเป็นครั้งสุดท้ายไม่ชอบผมไม่ต้องเข้ามาโดยเฉพาะ FC หมอปลานะครับไม่ต้องเข้ามาครับต่างคนต่างอยู่ถ้ากล่าวหาผมอยู่เบื้องหลังตำรวจไปแจ้งความหมอปลานะเดี๋ยวผมจะดำเนินคดีอาทิตย์หน้าเตรียมรับหมายศาลใครก็แล้วแต่ที่เข้ามา ใส่ร้ายด่าทอผมเดี๋ยวผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงคนที่กล่าวหาว่าผมไปอยู่เบื้องหลังตำรวจ101ด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายนี่แจ้งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ นะอย่าไปคิดว่าใช้เฟซปลอม account ปลอมแล้วผมจะดำเนินคดีไม่ได้เดี๋ยวผมจะเดินทางไปพบผู้บังคับการปอท นะครับเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ใคร นะ ถ้าไม่ชอบผมก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามานะฮะเพราะผมก็ไม่ได้หมายถึงต้องการ FC จำนวนมาก รายการผมเป็นรายการให้ความรู้กับประชาชนนะครับใครเป็น FC หมอปลาหรือใครที่เข้ามาด่าผมเนี่ยเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ นะเดี๋ยวผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายที่เข้ามาด่าผมนะเป็นการละเมิดสิทธิผม ใครที่กล่าวหาว่าผมอยู่เบื้องหลังตำรวจ101แจ้งความหมอปลาผมก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย เดี๋ยวผมจะดำเนินคดีครับผมจะไปพบ จะไปสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเตือนก่อนนะครับต่างคนต่างอยู่นะครับ ใครไม่ชอบผมผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่รายการผมเป็นรายการให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนสำหรับคนที่ชอบ นะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายขอให้จบ ถ้าไม่ชอบกันก็ไม่ต้องเข้ามานี่เตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ นะเตือนเป็นครั้งสุดท้าย นะครับครั้งสุดท้ายที่เตือนผมคนจริง รักพวกรักพ้องนะครับ แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาด่าผมได้เตือนแล้วนะครับเป็นครั้งสุดท้ายไม่ชอบผมไม่ต้องเข้ามาโดยเฉพาะ FC หมอปลานะครับ ไม่ต้องเข้ามาครับต่างคนต่างอยู่ถ้ากล่าวหาผมอยู่เบื้องหลังตำรวจไปแจ้งความหมอปลานะเดี๋ยวผมจะดำเนินคดีอาทิตย์หน้าเตรียมรับหมายศาลใครเป็น FC จะรู้ว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ปากผมนี่สุดๆแต่ผมไม่ได้แคร์อะไรสังคมอะไรมากมาย นะใครชอบก็เข้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเข้า นะแต่ถ้ามาด่าผมผมก็ฟ้องกันนั้นนะผมเตือนไปหลายวันแล้วไอ้พวกที่เข้ามาด่ามาอะไรผม นะครับจุกกรู นะครับนะ ใครอยากจะซื้อเสื้ออบรมสัมมนานะครับก็ไปดูหน้า Facebook YouTube ก็ปักไว้แล้วนะมีเบอร์มีไลน์นะ นะครับ นะครับ นะครับอาจารย์เดชาสู้ๆขอบคุณครับ ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามอะไรเนี่ย โฆษณาเงินกู้ออนไลน์ในเฟซเยอะจริงๆนะครับก็กระทรวงดิจิทัลนี่ก็ต้องจัดการนะครับอย่าอยู่เฉยๆนะครับฝากท่านรัฐมนตรีด้วยครับ นะครับอย่าไปรับ SMS จากคนไม่รู้จักบล็อกไปเลยถูกต้องครับ นะครับ ผู้นอกระบบก็เยอะ ได้รับเสื้อจากอาจารย์แล้วครับสวยมากคุณสุนทรขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่รักผมนะ ชอบครับพูดดีมีเหตุผลรายการมีประโยชน์ ทนายคลายทุกข์ช่วยพูดเรื่องห้างที่ช่วงปิดไปแต่เจ้าของห้างกลับมาเรียกเก็บ อะไรค่าเช่าเต็มราคาก็ฝากบรรดาห้างสรรพสินค้านะครับอย่าหน้าด้านกันมากนะ คนที่เขาเช่า พื้นที่เนี่ยถ้ามันไม่ได้เปิดกิจการแล้วคุณก็ยังไปเล่นค่าเช่าเขาเต็มเหนียวเนี่ยพวกนี้คือพวกหน้าด้านเอาเปรียบสังคม นะฝากไปยังเจ้าของห้างด้วย นะพวกคุณรวย รวยไม่รู้จะรวยยังไงนะคุณก็ต้องเอาเปรียบประชาชนนะคนเช่าเนี่ยเขาลำบาก นะอย่าไปหน้าด้านกันมากนะ คุณก นะครับเชิญนะครับ ฟังอาจารย์แล้วสบายใจนะครับได้ประโยชน์มาก ชอบฟังมากครับขอบคุณอาจารย์จัดไปนานๆครับ นะครับ ฟังทุกวันได้ความรู้ผมตรงไปตรงมานะนิสัยผม ไม่ต้องไปแคร์เคออะไรมากนักนะชีวิตมีแต่ความจริง ถ้าอยู่กับความจริงชีวิตก็จบไม่มีหาเลยนะเนี่ยว่าตรงๆมีประโยชน์นะครับรายการเราให้ความรู้นะ ดื่มน้ำกระท่อมตำรวจตรวจฉี่แล้วเจอม่วงขั้นตอนต่อไป ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็อย่าไปยุ่งมันนะครับยาเสพติดคดีพยายามฆ่าแต่เจ้าทุกข์ไม่เอาความ มันไม่เอาความได้ไงพยายามฆ่าเนี่ยมันยอมความไม่ได้นะก็อาจจะเป็นเหตุในการบรรเทาโทษได้เท่านั้นนะครับ อยากแจ้งว่าตอนนี้มีเพจหลอกลวงที่พบเห็นและโดนด้วยตัวเอง2กลุ่มขายจักรยานไฟฟ้า โดยให้โอนมัดจำก่อนแล้วก็บล็อกนะเนี่ยนะระวังนะครับพวกโอนมัดจำนะเนี่ยนะ ขายเม็ดกระท่อมโอนเงินแล้วก็บล็อกไม่ส่งสินค้านี่คุณสมศักดิ์แจ้งมานะ เขาเรียกไอ้เพจชั่ว นะหากินกับ การหลอกลวงประชาชนขายจักรยานไฟฟ้ากับขายเม็ดกระท่อมอย่าไปเชื่อนะรับมัดจำแล้ว นะแล้วมันก็บล็อกนี่ไอ้พวกชั่วทั้งหลายนะ